สบายดี มานี่มากับสาวลาวคนสวยอีกแล้ว สาวลาวคนสวยสินี่สิมาย่างตลาดลาว ตลาดลาวอยู่ เอกชัยอ่ะพี่น้อง มาเด้อมาเด้อย่างตลาดลาวนำสาวลาวคนสวยเด้อ ตอนนี้โซนกำลังสิเข้าตลาดลาวค่ะเขาเจ้าก็ขายหลายอย่างหลายแนว กบ กบกบกบเห็ดเพาะก็มีไหม เห็ดเพาะก็มีเห็ดเพาะ เห็ดเพาะใหม่ๆเลย นี่ลูกฮวก ข้าวเหมาไหมพี่น้อง มีทุกอย่างเลย คนหลายหลายไหม หอยขม มีหอยอย่างหอยสลีอีก เห็ดเพาะคักกะแท้พี่น้อง อันไข่มดแดง เห็ดบดก็มีทุกอย่างเลย มีทุกอย่างพี่น้องมีทุกอย่างเลย มีหลายอย่างหลายแนว โอ้ปลาขาว
วันนี้รวยนะจ๊ะวันนี้รวย
มีทุกอย่างเลย ย่างตลาดเขาเจ้าก็ว่าวันนี้รวยวันนี้รวย คนหลายแหนนเลย หลายอย่าง เอาหมกม่วงใหญ่สุกเลย เห็ดเพาะหลาย เห็ดเพาะหลาย หอยมีทุกหอยเลย ไอ้ยามนี้ยามเห็ดเพาะ หน่อไม้
น้อยน้อยเรื่องไงไปแกงหน่อไม้หาหน่อไม้ไปป่นไง
เห็นนั่น
ถึงจะอิ่ม
เห็นแมงขนูนนะไหม
กินผู้เดียวมึงกับกูมันก่อนไงกูกินผู้เดียวแล้วมันกินน้ำกูแล้ว
ป้าแมงขนูนโลจักบาทในแมงขนูน
แมงกินูนโลตัวไหนบุกแมงกินูน
อ๋อ ขีดละ20ขี
400
อ๋อ อ๋อ ผักอะลีแมงจีนูนน่ะนะ แมงขนูน แมงขนูนมันกัน มันอึดเลยขายแพง ขีดละ40 บาท มีว่าน้องงัวพุ่น แมงขนูนใหญ่ ขีดละ50 บาทตัวนั้น แมง ขนูนใหญ่
ไปส่งยังไง ย่างไปอันนี้ส่งดินครับ
คนหลาย เว้ยดอกกระเจียวคืองามแต่ ดอกกระเจียวก็งาม เดินย่างหา
จ้า2 โล 50 บาทครับ
ปลาตัวใหญ่เนาะ
โลละ 160จ้า
โลละ 160
ต้มยำจ้า
ปลาตัวใหญ่ นี่หมูแดดเดียว เจ้านี้มาซื้อตลอดเลยเจ้าประจำ มาซื้อตลอดเลยเจ้า
จ้าแล้วก็พี่ <laughs> มันสิบ่แวะ จ้า
หมูแดดเดียว คนขายหมูแดดเดียวสวยสวย หมูเราก็แซ่บแซ่บ
หมูก็แซ่บคนมาซื้อก็สวย
เออ
20จ้า
คนขายก็สวย
จ้า
คนหลายมันนี่นะ
150จ้า
คนมาย่างตลาดลาวหลาย
บ้านแบงค์ 500ปะล่ะ
มื้อนี้คนย่างตลาดหลายมื้อนี้ มื้อนี้คนมาหลายเนาะ
คนหน่อยเลย
บ่
แต่ก็หลายกว่าที่เที่ยวเลย แต่ว่างานบ่ค่อยสิมี คนก็เงียบไปนะ
บ่
เงียบเงียบเลย
เออ
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด 820จ้ะ
ค่
คนย่านโลกเนี่ยเนาะ คนย่านโลกเพิ่นแบบว่าบ่มีเงินพร้อมล่ะทั้งมาแต่บ้านทั้งหยังไผก็ประหยัดเนาะเอ้ย
แม่นอยู่ ขอบคุณค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะเอ้ย
หนังงัว เออ หนังควาย หนังงัว ไส้อั่ว ไส้อั่ว ยามนี้ยามเห็ดเผาะ ยามเห็ดเผาะ แมงขนูน โอ้ เป็นตาแซ่บแต่แมงขนูน เป็นขม ขนูนเป็นตาแซ่บ อึ่ง อึ่งน้อย อึ่งสองสามโตเต้นกระยองกระยองอยู่ คนหลาย แหย่กัน ปลาไหล กระปู <laughs> มีทุกอย่างเลย ตลาดอันนี้มีทุกอย่างนะพี่น้อง อึ่ง อึ่งสุกก็มี มีทุกอย่างเลย หลายอย่างหลายแนวเด้อพี่น้องมีทุกอย่างเด้อ อัน กับข้าวลาวมีทุกอย่างเลย มีทั้งเห็ดเผาะแล้วก็แมงอันขนุน หน่อไม้ก็บ่อึด
ย่างหาเบิ่งอ้อมเบิ่ง
เออ แมงขนุน แมงขนุนเป็นตาแซ่บแท้
อันนี้เท่าไหร่คะ
โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ พาพี่น้องมาย่างตลาดลาวเอกชัย สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวลาวคนสวยคนนี้เด้อช่วยเป็นกำลังใจให้สาวลาวคนสวยคนนี้เด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สบายดี